ย่าโบรนี่คือแอปพลิเคชันที่เอาไว้เป่าครับ
โทรศัพท์เป่าเทียนเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ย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 ขยับนะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้นะครับพวกเราจะมาโหลดแอปพลิเคชันแปลกๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้ครับผ
อืม
Yes
ม
โหลดดอย
โหลดโดยหัวเว่ย AppGallery
AppGallery มันก็คือเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งแหละในการโหลดแอปอ่ะ
ใช่เหมือน Play Store เหมือน App Store
อันนี้ก็เป็นหัวเว่ย
ใช่
อ๋อ
AppGallery เหมือนกันหลายคนคิดว่าหัวเว่ยแยกออกมาแล้วเนี่ย Android ใช่ไหมแล้วเขาคิดว่าไม่มั่นใจว่ามันจะน้อยลงกว่าเดิมไหม
Android ใช่
อ๋อ
คิดมากคิดมากเลยไม่มีอะไรเลย
แค่เปลี่ยนทางเข้าการโหลด
ใช่
อ๋อ
Facebook Line แอปโซเชียลมีเดีย internet banking
อืมเกมเกิมมีหมดใช่ไหม
เกมเกิมพอนะครับ
ไม่มีไม่มีเขาบล็อกแล้ว
อันนี้ไม่ต้องแล้วอันนี้ไม่ต้องแล้วโอเค
อ๋อโดนบล็อกโอเคประมาณนั้น
เรียกว่าไม่ต่าง
ก็คืออุ่นใจโหลดแอปฮิตมากมายได้ที่หัวเว่ย
อืม
AppGallery เลยครับ
Yes
หัวเว่ยเนี่ยกูได้ยินแม่กูพูดบ่อยเวลาดูตลก
เอาพูดว่า
อยากหัวเว่ย หัวเว่ย
อัน
อันนั้นอยาก
นั้นภาษาบ้านมึง
อันนั้นอยากหัวเราะ
อ๋ออยากหัวเราะมีแอปแปลกๆในดวงใจไหม
ในเมืองไทยไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
แต่ในเมืองนอกมีอ่ะแอปรถไฟฟ้าใต้ดินบอกเวลาบอกอะไรแบบ
อ๋อมันจะเห็นว่ารถมาตอนไหน
เออ real time แล้วรถแม่งมาตรงเวลาเป๊ะเลย
นี่ไงแอปคุยอ่ะตัวเหลืองๆอ่ะ
บีทอล์กเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่คุยกับโทรศัพท์ใช่
โทรศัพท์เหรอ
โก
ซิมซิมิ
อ่าใช่ โอเคแล้วมึง
อ่า
โอเค
ไงโด
กูไม่มีงั้นเดี๋ยวมาเริ่มที่
กมลเว
ทิติบอกก่อนหากันมาคนละ2แอปมารีวิวกันซึ่งอันนี้ก็เป็นมือถือของหัวเว่ยนะคือเปลี่ยนมาใช้หัวเว่ยเครื่องใหม่กับ
Yes
AIS ได้เลย
อ๋อ
คือตอนนี้ AIS ทุกสาขาเนี่ยมีขาย
โอเคแอปแรกที่ผมหามาก็คือชื่อแอปว่า SMTH
กูเคยเล่นนะเนี้ย
มันคืออะไร
มันคือแอปแบบโยนโทรศัพท์เลยสมมุติว่ามึงโยนมือถือเนี่ยมันจะบอกมึงไว้ว่ามึงอะโยนสูงกี่เมตร
อ๋อวัดความใจถึงเนี่ยเหรอ
อ๋อ
เออวัดความใจถึงเออ
วัดกึ๋นเหรอ
นี่มีวิธีใช้
เออมีวิธีบอกหมดในแอปนี่ไงมีข้อห้ามเยอะแยะเลยห้ามเอาขึ้นจรวดด้วย
คนละ2ทีดีกว่า
ใครสูงสุด
ใครสูงสุด
สองรอบใช่ป่ะนี่รอบแรกของกู
หนึ่ง 0.83
0.83รอบแรก
ไม่หาเลย
เอาไหม
โยนไปเครื่องละ200เลย
เอ้ย เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยมือโดนไม่ได้
อะไรอ่ะไม่ได้
เอาฟาวครับ
ฟาวจบจบ
ฟาวถือว่า 0.83
กูแล้วกัน
พานุ
โอ้ย
สูงสุดแล้วอันเนี้ยบักอันนี้บัก
มันบั๊ก
บักไปเท่าไหร่
อีกรอบอีกรอบผมอีกรอบ
อีกรอบ
อ๋อช้อนจาก
โยนมาจากข้างล่าง
เอาโยนอย่างล่างแล้วสุดเลยอ่ะ
พื้น เอ้ย
มีเสียง
1.18 เมตร
1.18 เมตรครับผม มัน
ที่หมุนด้วย
0.73 ครับ
ไป
หมด
จ
ตี
จบ
บ
0.76
จบ ไอ้หนูใจถึงสุด
เออ
ล่อเป็น 1.18
ถ้าเล่นก็เล่นบนเตียง
หล่นแล้วก็เด้งลงข้างล่าง
แปลก
มันจะแม่
เหมือนเดิมแอปที่สองของกูก็คือ
แอปที่ 2
Hold the button คือแอปแบบกดปุ่มไงกดปุ่มไว้พัก
โอ้
นั่นน่ะมีกวนประสาทเลยนะ
อ๋อ
มันนานจริง
ก็คือกดอย่างเงี้ยเหรอ เบื่อจัดเลยเหรอ
เห็นไหม
เบื่อจัดเลยเหรอ
จะเล่นแบบนั้นมันก็สนุกมันมีอีกอย่างหนึ่ง
จมูกจมูกจมูกว่า
ใช้อะไรก็ได้แข่งกับเพื่อนได้
เฟี้ยวเฟี้ยว ให้คะแนนความแปลกของทั้งสองแอปหน่อย
มันสั้น อันแรกกับเฟี้ยวสัก7แล้วกันส่วนอันที่2เนี่ยโหลดมาทำไม เอาไป3พอ
สามหนึ่ง
สาม
ตามไปนู้อะไรกันกูขี้เกียจคิด
กับสอง
ตามนู้ตามนู้
ตามนั้น 7กับ3แม่โอเคมาของกู
ครับผม
แอปแรกนี่บิงกี้ก็ดูแบบภาพอะไรไปเรื่อยเปื่อย
เฮ้ย
นี่เราจะคอมเมนต์ก็ได้โดยที่เราไม่ต้องบอกว่าตัวเราคือใครเว้ยเอาไว้เล่นคนเดียวไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใคร
โซเชียลปลอม
โดยเฉพาะ
เท่าที่กูเข้าใจคือยังอยากเล่นโซเชียลอยู่แต่ว่าทน toxic ของคนไม่ได้
ไม่ไหว
ซูเปอร์ไลท์เหรอ
ซูเปอร์ไลท์ได้ด้วยเหรอซูเปอร์ไลท์คืออะไรวะ
เอ้ยพูดมาเองด้วย
โอ้ ทำเป็นไม่รู้ไอ้พานุ
รู้แล้วทำไมมันเป็นรูปน้ำนม
ทำไม
ให้เด็กหัดเล่นไงหัดเล่นโซเชียลที่จะได้ไม่เจอแบบรุนแรง
อ่า
รุนแรงอ่ะอันต่อมาดีกว่ากูว่าเข้าทาง
เข้าข้างใคร
บางว่าโกะ
ในวงการผี
ในวงการยืดหน่อย
เรียกเองอะนะ
เรียกเองอ๋อมันคือแอป Ghost Detector มันจะหาคลื่นสัญญาณความถี่ของผี
นู่นมึงหันไปดูเพื่อนก่อนมาแล้วหาผี
EFM
อืม
วิธีครับวิธีใช้เลยครับกดแล้วก็หันไป
มันก็คือเปิดเครื่องถูกป่ะ
เจอป่ะเจอผีป่ะไอ้ติ๊ดอะ
ไม่เจอไม่มีใครตามหรอกมึงอะแหละ
ไอ้ติ๊ดไม่เจอผีหรอก
มีว่ามีเข็มเด้งบ้างปะ
ห้องนี้ไม่มีผีครับทุกคน
แสดงว่าห้องนี้ไม่มีเข็ม
ห้องนี้ปลอดภัยปลอดภัยจากผี
ห้องนี้ปลอดภัย เรียกได้ว่าก่อนจะไปนอนที่ไหนก็แอปนี้พกติดตัวไว้พี่ผมขอเลือกห้องก่อน
เออ
แล้วก็ยื่น
เดินไล่เลยเดินไล่เลยเฮ้ยอันนี้สอบแววไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
สองแล้ว
ในโรงแรมได้ยินเสียงตู้เสื้อผ้ากึ่งกึ่งข้างใน
อันนี้ไปก่อน
วิ่งเอาไอ้ยี่นี่
ยื่นไป
วิ่ง
สีเขียวปุ๊บไม่มีอะไร
เรียกว่าแอปทางใจ
นะ
ให้เพื่อนให้คะแนนเนี่ยเต็ดอะ
แอปแรกสองตาหลังให้10เลย
แอปผีนะกูให้9เว้นไว้1เพราะมันใช้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันใช้กล่าวหาชาวบ้านได้มึงเป็นปอบ มันขึ้นแดง
เดินไปชี้เข็มตีเรียกเขาปอบ
ส่วนบิงกี้เนี่ยผมให้6ถ้าผมมีลูกอ่ะผมให้เริ่มจากอันนี้ก่อนให้เห็นคอนเทนต์ก่อนคอนเทนต์ดีๆก่อนผมว่ามันมีประโยชน์อยู่แต่ว่าเราโตเกินกว่าจะมาเล่นอะไรอย่างนี้แล้ว2แอปของกระผมจาก HUAWEIappGallery นะครับซื้อได้ที่
เอช็อป
AIS
AIS อุ่นใจได้ครบมีหมดตามมาตรฐานคนเล่นสมาร์ทโฟนเลย
จัด
นี่อันแรกของผมชื่อว่า just click it คือการแข่งกันคลิกไม่ใช่แข่งกับคนในประเทศเรียกว่าเราเป็นตัวแทนประเทศ
อ๋อเหี้ย
แข่งกันระดับโลก
เราเป็น
ระดับโลก
เลยเหรอ
ตัวแทนทีมชาติเลยเหรอ
อ๋อถ้าสมมติว่าคนดูเราสัก300,000คลิกกันคนละทีพอมันก็ขึ้น300,000ครั้งอะดิ
ซึ่งมันคลิกแค่คนเดียวไม่ได้ไงเพราะว่าโอ๊ยมันเพลินน่ะ
อ๋อเออใช่
อ๋อ
กดไปเรื่อยป่ะมาแล้วครับไฟลุกแล้วครับแล้วก็ถามกับตัวเองทำทำไม
ไหนลองให้ติ๊กคลิกบ้างดูดูทุกคน
โอ้
กูไม่ถนัดใช้นิ้วไง
ใช้ลิ้นเนี่ย
ใช้เอวแทนนะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้แอปที่2ของผม
ประมาณนี้
มีชื่อว่า
ชื่อว่าย่าโบรโคตรไวเลย สงสัยเป็นน้องนักวิ่ง
ทำไมอ่ะ
ยูเซียนโบร
โอ้โห โห
นี่คือแอปพลิเคชันที่เอาไว้เป่าครับ
เป่าเทียน
มาลองกัน
โทรศัพท์เป่าเทียนเนี่ยนะ
เออ
เหมือนเวลาเราเป่าเค้กอ่ะไม่เป่าทีเดียวมันก็ อย่างนี้ไง
มันมีหลายดอกไง
มันก็เหมือนกัน
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันขยับ ไม่เป่าว่ะ อย่าบร
ถูกต้องนี่แหละ
เฮ้ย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 ขยับนะ
ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยี่ยมบร
จริงจัง
บทจะมาก็มาเลยดอกเดียว
ยาโบ
เดี๋ยวคนก็เชื่อ
คลื่นลมหายใจมึงแหละ
ถ้ามันใช้ได้จริงอ่ะมันลดอะไรรู้ป่ะสารคัดหลั่งมันไม่ออกมาป้องกันโควิดครับ
เออว่ะจะคิดอีกกูให้10เลยมันคือการแข่งขันอะระดับประเทศอะ
ใช่
คือตอนนี้พ่อกูอ่ะซื้อเก้าอี้เกมเมอร์มาแล้ว
มานั่งอีกจักที บรอะ อย่าบร
ย่าโบร
สองแล้วกันถ้ามันใช้งานได้จริงเดี๋ยวค่อยเพิ่มให้
สอง
เป็นแบบ
แต่ชอบอันแรกคิกอิดอันสองกูก็ชอบ
เออ
ชอบที่เราพยายามทำแม่ง
อาคิดอีกไหมอะไรเนอะ
ให้8พอแต่ผมชอบแนวความคิดมากเอา6แล้วกันแปลกดี
ความแปลกและมีประโยชน์
Ghost Detector
โกดดีเทค
Ghost Detector
โดน detector
เครื่องจับผี
EMF กับ Just Click It
อ่า
คิดได้10ไป
ที่ได้10ไปโอเคที่เล่นมาก็ซึ่งต้องขอบคุณทางหัวเว่ยด้วยนะฮะ
หัวเว่ย
ขอบคุณครับ
huawei App Gallery นะฮะแสดงให้เห็นแล้วว่ามันได้ทุกแอปจริงๆ
ใช่
เนี่ย insert ให้ดูอีกรอบเลยเนี่ยมีหมด
มีหมดเหมือนกันไม่ต้องห่วง
คือ เปลี่ยนมาใช้หัวเว่ยนะครับเครื่องใหม่กับ AIS นะครับอุ่นใจได้ครบพูดถึงเรื่องมือถือกล้องเป็นไง
AS
กล้องชาร์จอยู่แล้วไลกา
สายฟิล์มรู้กัน
เขาซูมได้50เท่าเลยเนี่ย
เมื่อคืนก่อนนอนซูมกล้องเล่นเจอไบเดน
เออ ไบเดน
ไบเดนที่อเมริกานะ
ที่อเมริกา
กูก็โซเจอไบก้อน
โอ้โหเจอไบกอนครับผมเครื่องครบตามสเปคนี่คือแบบมีทุกอย่างเลยครบทุกสายอะสายเกมสายกล้องไม่ยิง
โอ้ยตรงบันไดยุงเยอะ
หลักๆเลยคือกูว่าดีไซน์มันสวยด้วยเว้ย
เรียกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
อ่า
อ่า
อุ่นใจโหลดแอปฮิตได้ที่ Huawei Gallery
เป็นช่องทางการดาวน์โหลด
แล้วก็สุดท้ายนะครับหัวเว่ยสามารถซื้อได้ทุกช่องทางที่
AIS
AIS
ซื้อมาก็อย่าลืมไปจัดคิกอีกกัน
ใช่
ช่วยกันปั้นประเทศไทยหน่อย
หรือมึงจะเป่าลมเมื่อกี้
เปล่าลงกูไม่แนะนำ
ไม่ได้ทำ
แต่หาผีแนะนำไหม
แนะนำเลยถ้าหาผีอะ
โอเคฝากไปด้วยครับ
โอเคครับ